สวัสดีครับ คลิปนี้ทดสอบกล่องเสียง หนึ่งหนึ่งแปด เค สองร้อย วัตต์ ลูกค้าสั่งซื้อแล้วก็ให้อัพเสียง อัพเสียงก็มีหน้าแยกอยู่แล้วนะครับ ฟังเสียงครับ เสียงเดิมก็ยังอยู่ปกติครับ นี่คว่ำลำโพงไว้นะครับ มืดแล้ว ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกทดสอบ เราฟังเสียงที่อัพขึ้นมาครับ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกทดสอบทดสอบ แล้วก็เปลี่ยนเสียงได้นะครับ เปลี่ยนได้หมดทุกปุ่มนะครับ
อปปลใส่ไมค์กันนะ
นี่ทดสอบกับลำโพง เอ เอส หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ
อปปลใส่ไมค์กันนะอปปลใส่ไมค์กันนะ
เสียงลั่นมาครับ
หนึ่งสองแปด นี่มีเพิงเพิงไม่ยากแถววัดพรพระล่วงอ่ะ
อันนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ใกล้แคมป์คนงานแต่ให้